สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับคนที่สอนในห้อง ก็สามารถดูสื่อการเรียนการสอนนี้ย้อนหลังก็ได้นะครับสิ่งที่ครูจะมาบอกในวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมง่ายๆนะฮะอยู่บ้าน หรือว่าลองฝึกมือหรืออะไรก็ตามเนี่ยอันดับแรกก็คือเราจะมาคุยกันเรื่องการเหลาดินสอ นะครับดินสอที่เราจะใช้ก็คือดินสอที่มีความเข้มขนาดที่ EE นะครับพอดีกล้องมันเป็นแบบแมนนวลนะฮะ <laughs> มันเลนการเรียนเก่ามันไหล นะครับก็คือครูให้นักเรียนเตรียมดินสอไว้นะครับดินสอความเข้มขนาด EE นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกแต่ก็ครูแนะนำไปยี่ห้ออย่างยี่ห้อเนี้ย Staedtler เนี่ยก็โอเคใช้ได้ นะครับก็เหมาะสมกับราคานักเรียนจะซื้อมากี่แท่งก็แล้วแต่แหละอย่างครูก็มีประมาณกล่องหนึ่งนะเพราะว่าครู ใช้เยอะนะครับเนาะก็นักเรียนก็ใช้แค่แท่งเดียวพอแล้วนะครับแท่งเดียวที่เราดินสอที่เราจะได้เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะทู่ นะครับทู่ๆไปขนาดเนี้ยถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ตามปกติเลยสามารถวาดจับเขียนได้นะครับแต่เพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งาน เราก็ครูก็จะเอาดินสอพวกนี้มาผ่านกระบวนการวิธีก็คือการเหลานะครับใช้คัตเตอร์เหลา จากดินสอที่เป็นลักษณะแบบนี้ทู่ๆอย่างเงี้ยนะครับครูก็จะ เอามาเหลาให้เป็นลักษณะ แบบนี้ หลุดโฟกัสไปแล้ว เอานี้แล้วกันนะครับ สิ่งที่ได้ นะครับก็จะใกล้เคียงตรงไหนโฟกัสประมาณนี้ นะครับ ทำไมถึงต้องเอาให้มันแหลมอันดับแรกคือการใช้งานที่ค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็ มันจะทู่ช้านะครับมันจะทู่ช้า มันสามารถทำงานได้ดี นะครับ แต่ก็ต้องอยู่ที่ทักษะของแต่ละคนนะครับว่าจะทำได้มากน้อยอย่างครูก็ เหลาไปซะเยอะเลยนะครับ ถามว่าครูเหลาไว้ขนาดนี้นี่พอใช้ไหมเอาตรงๆแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด นะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด ก็จะมี เยอะนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าครูจะมีกล่องใส่ทีนี้สำหรับนักเรียนที่เป็นพื้นฐานนะครับนักเรียนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อในรูปแบบนี้ นะครับ เนาะก็เอาแบบว่าธรรมดาธรรมดาพออย่างของครูใช้นะครับเหลาไปเหลามาอย่างที่บอกอุปกรณ์ของเราเนี่ยมัน มีราคาที่ค่อนข้างที่จะแพง นะครับครูก็จะ มีด้ามต่อเห็นไหมเพราะดินสอของเราใช่ไหมแท่งหนึ่งนี่มัน ราคานี่ก็ไม่ใช่ถูกนะครับ28 บาทไหมนะครับ28 บาทแล้วเราก็ ต้องใช้ให้มันคุ้มครูใช้จนถึงตรงถ้ามัน ด้ามจับตัวเนี้ยมันจับดินสอไม่ได้แล้วครูถึงจะยอมสละชีพมันก็คือทิ้งมันไป นะครับ ก็คือใช้ในลักษณะ ทู่ๆเลย นะครับ อุปกรณ์แพงมันทู่นะครับ ครูก็ต้องมีตัวช่วยของครู เพื่อจะ save งบของครูนะครับ ก็คือด้ามต่อของมัน ในลักษณะแบบนี้ งกไหมนะครับ ความจริงก็จะว่างกก็งกแหละนะครับ เราต้องใช้ ทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็นบทเรียนของเราก็คือว่า เราจะมาเหลาดินสอกันจากทู่ๆอย่างเงี้ย นะจากทู่ๆเนี่ยมาเตรียมพร้อมการใช้งานให้เป็นในลักษณะ แบบนี้ แบบนี้ นะครับ วิธีการไม่ยากนะครับสำหรับคนที่เคยเรียนติวเคยอะไรเนี่ยก็อาจจะมองข้ามบทเรียนนี้ไปเลยอาจจะ เอาดูไว้แบบว่า ปรับใหม่บางทีก็ลืมกันไปนะครับ วิธีการไม่ยากหนึ่งก็คือเรามีดินสอก่อน ดินสอ สองก็มีคัตเตอร์ คัตเตอร์ของเรานี่แหละ อันดับแรกเลยก่อนที่จะเหลาดินสอนะครับครูจะคุยเรื่องของการใช้คัตการข้อควรระวังก็คือความปลอดภัยเน้นมากๆเลยต่อให้เป็นม.6 ก็ตาม หรือจะเป็นม.อื่นเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่กว่านี้ก็ต้องควรระวัง นะครับ อย่างคัตเตอร์เนี่ยมันมีความคม เวลาใช้นะครับทำให้เป็นนิสัยเลยก็คือสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ เราเอาออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่ใช้ จริงอยู่เราจะใช้ต่อไป เดี๋ยวจะใช้แล้ว นักเรียนอาจจะเผลอ นะครับ เผลอเปิดใบไว้อย่างเงี้ย นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้านักเรียนไม่เชื่อครู ครูก็จะเอาให้ดูเลยนะครับ เห็นปลายนิ้วครูไหม เหมือน Beauty Locker เลยอุ้ยโฟกัสไม่ถึง เห็นปะ นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ เห็นปลายนิ้วครูไหม เป็นแผลเป็นยังไม่หายเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กละ ทีนี้ก็อยากให้นักเรียนระวัง จับคัตเตอร์ ถามก่อนว่านักเรียนถนัด ใช้มือนะครับ มือนักเรียนที่ข้างที่นักเรียนถนัดเนี่ย นักเรียนถนัดฝั่งไหน ซ้ายหรือขวา อย่างของครูเองนะครับ ครูถนัดซ้าย เป็นคนที่ถนัดซ้าย แต่เขียนหนังสือด้านขวา นะครับ เขียนหนังสือด้านขวา ครูก็ต้องจับเอานักเรียนด้านที่นักเรียนถนัดนะครับ ถ้าเกิดใครถนัดขวาอาจจะสับสนเล็กน้อย นะครับ เอาใบคัตเตอร์ออกมานะครับ ใบคัตเตอร์เนี่ยพยายามเอามาใช้ ดึงใบออกมานะครับ ดันใบออกมาเนี่ยให้พอใช้ก็พอ ทำไมครูถึงบอกว่าต้องให้มันพอใช้ เพราะว่า ถ้า มันยาวเกินไป มันไม่มีความจำเป็นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเห็นไหม ตรงนิ้วโป้งมือครูเนี่ย มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ และอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถหักใบหักอะไร ตรงนี้มันทู่ปุ๊บเราก็หักใบเอาส่วนต่างๆมาใช้ นะครับ เนาะ โอเค ทีนี้มาดูกันเลย ดินสอของเราเรามีดินสอหนึ่งแท่งใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลยครูก็จะ เอามา เหลา อาจจะเห็นยากหน่อยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอาใบออกมาใช้พอประมาณ คัตเตอร์จับแบบหลวมๆนะครับ ให้นักเรียนคิดถึงว่าไอ้คัตเตอร์อันนี้มันเหมือนนกตัวหนึ่งแล้วกัน ถ้าเราจับมันแน่นไปนกก็ตายคามือ ถ้าเกิดเราปล่อยมือไป นกก็บินออกจากมืออย่างเงี้ยนะครับ จับให้มันมั่นคง นะครับ จับให้มันมั่นคง ต่อมาครูถนัดซ้ายครูจับในลักษณะแบบนี้ มืออีกหนึ่งข้างจับลักษณะเหมือนจับนกจับสัตว์เหมือนกันนะครับ ไม่ให้มันหลุดไปไม่ให้มันวิ่งหนี ต่อมานักเรียนอาจจะเคยชินในลักษณะแบบนี้ก็คือ แยกกัน นะครับ แยกกันแบบนี้แล้วก็ดันออกไป ดันออกไป ดันออกไป นะครับ ซึ่งถามว่าส่วนที่สัมผัสกันจริงๆ ก็คือคัตเตอร์กับดินสอเนี่ยมันสัมผัสกันจริงๆ แต่ครูอยากให้เรียนฝึกนะครับ ฝึกการ ใช้2มือร่วมกันนะครับ ครูจะใช้ในลักษณะแบบนี้แล้วจับดินแบบเนี้ย ถ้าเกิดใครถนัดขวา เอ๊ะ ไม่แน่ใจเขาอาจจะจับอย่างนี้นะครับ เนาะ ส่วนนิ้วโป้งมือ จับไปที่คัตเตอร์ นะครับ วิธีการทำงานของครูก็คือจับคัตเตอร์แล้วก็ดันออกไป นะครับ เหมือนเป็นการดึงดินสอ นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงเนี้ยเป็นการดึงดินสอ นิ้วโป้งมือ ฝั่งที่จับดินสอดันออกไป ดันตัวคัตเตอร์ออกไป หนึ่ง ส่วนที่สัมผัสก็คือดินสอคัตเตอร์สัมผัสกัน ส่วนที่เป็นคัตเตอร์กับนิ้วโป้งมือสัมผัสกัน นะครับ เนาะ เดี๋ยวครูทำให้ดูเลย อันดับแรกนักเรียนลองกะดูโดยประมาณว่า1มันอยู่ประมาณ1นิ้วถึง1นิ้วครึ่ง นะครับ1นิ้วถึง1นิ้วครึ่ง ขั้นตอนแรกคือ เอาส่วนที่เป็นเปลือกออกก่อน ครูบอกไปแล้วส่วนประกอบของดินสอไม้เนี่ยมี2ส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็นไส้2คือส่วนที่เป็น ส่วนประกอบมันคือไม้ ประคับประคองไส้ไม่ให้มันหักนะครับ ครูก็จะทำการ ดันไปแบบนี้ โฟกัสไหมเอ่ย ค่อยๆดันไปนะครับ ค่อยๆดันไปปอกไปเรื่อยๆ อย่าพยายาม เหลาทีเดียวแล้วให้มัน ลึกลงไปเลยเนี่ย นักเรียนจะคุมยากนะครับ เนาะ เหลาทิ้งไป นะครับ แล้วก็หมุนดินสอ เนี่ยดันไป ถ้าเกิดนักเรียนประคับประคอง2ส่วน ส่วนที่สัมผัสกันระหว่าง คัตเตอร์กับดินสอ แล้วก็ส่วนนิ้วโป้งมือเนี่ย ดันออกไปเนี่ย มันก็จะ เหลาได้ง่ายขึ้น ครูก็จะเหลาค่อยๆเหลาไป จะสังเกตได้ว่าครูจะไม่เหลา ให้โดนเนื้อดินสอไปเลยแต่แรก ครูจะค่อยๆเหลาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเหลาไปเรื่อยสักพักปุ๊บ อีกอย่างหนึ่งข้อสังเกตนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าดินสอเนี่ย ถ้ายี่ห้อที่ครูแนะนำหรือยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกันมันจะมีเหลี่ยม ใช่ไหม เราดันตรงเหลี่ยมเนี่ยไป นะครับ ดันตรงเหลี่ยมนี้ไป เนี่ยครูจะค่อยๆเหลาค่อยๆเหลา นะครับใบคัตเตอร์เอาออกมาใช้พอประมาณหมดคมปุ๊บเราก็ค่อย หักออก นะครับ ประมาณ1นิ้วถึง1นิ้วครึ่ง ครูก็จะค่อยหมุนไป นะครับหมุนไปเรื่อยๆ ในลักษณะแบบนี้ ปอกเอาส่วนที่เป็น ไม้ออกนะครับแล้วก็จะเหลือส่วนที่เป็นไส้ เห็นไหม โฟกัสตรงไหนวะ เนี่ย ในลักษณะแบบนี้ นะครับเนาะ ถ้าเกิดจะแต่งความสวยงามแต่งอะไรก็แล้วแต่ นะครับทีนี้เราได้ละเราได้ส่วนที่เป็นไม้เนี่ยนะครับเราได้นำมันออกไปแล้วเหลือส่วนที่เป็นไส้นะครับ เราจะทำยังไงดีให้ ไส้ของเราเนี่ยมันมีความแหลมคม นะครับให้มีความแหลมคมไม่เหมาะกับการใช้งาน นะครับให้มันเป็นในรูปแบบนี้ ให้เป็นรูปแบบนี้อันนี้ก็ยังทู่นะยังไม่สวยเลย เหมือนกัน ก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้อยู่ แบบนี้ เห็นความต่างไหม ไม่ได้เห็นความต่างปะนะครับเนาะ อันดับต่อมานะครับเห็นไหมครูไม่ใช้ครูเก็บใบคัตเตอร์ตลอดเลยนะครับดันออกมา ให้นักเรียนนะครับเหลาส่วนที่อยู่ตรงปลายเนี่ยเอาเฉพาะส่วนปลายก่อนนะส่วนเนี้ย เอาให้มันแหลมก่อน นักเรียนจะเห็นได้ว่า มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ไส้ของเรา ที่เราได้เนี่ย นะครับ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือส่วนที่เป็นไม้ เราจะทำการเหลาไอ้ส่วนที่มันหักอยู่ตรงนี้ลูกให้มัน แหลมไปเลย ให้มันแหลม มีวิธีการไหนบ้างที่เอาไอ้ส่วนนี้ออกเนี่ยไอ้ส่วนที่เห็นเนี่ย ออกก็คือ นักเรียนจะต้อง เอาหมุนไปทางไหนเนี่ย เห็นยัง ขี้เกียจตัดคลิปด้วยครูจะลองเทปมันแล้วฟังครูบ่นไป10 นาที20 นาที นะครับ ให้ทราบแบบนี้ แล้วก็ นักเรียนเหลาเฉพาะส่วนที่อยู่ตรงปลายมัน โฟกัสไหม โอเคน่าจะเห็นอยู่ นะครับส่วนที่อยู่ตรงปลายมันในลักษณะแบบนี้ นะครับ เหลาไปก่อนเหลาตรงปลายเนี่ย นะครับเหลาเฉพาะส่วนที่เป็นปลายนะ ให้มันแหลมก่อน ให้มันแหลมก่อน นะครับ ให้มันแหลม ครูจะค่อยๆหมุนเหมือนเหลาปอกไม้เลยลูกถ้าเกิดนักเรียนมีคัตเตอร์ใหม่เนี่ยมันคัตเตอร์คมเนี่ยแป๊บเดียวก็จะเสร็จนะครับ เอาเฉพาะปลายให้มันแหลมก่อนแต่ก็ไม่ต้องแหลมมากหรอกไม่ต้องแหลมเหมือนเข็มหมุดแหลมเหมือนอะไร เราได้ลักษณะที่แหลมแบบนี้ปุ๊บให้เรามาแต่งส่วนเนี้ยส่วนที่มันหักอยู่เนี้ย นะครับจากส่วนที่เป็นไม้ นะครับส่วนที่เป็นไม้ตรงเนี้ย ให้มันแหลม แหลมไปเลยนะครับแหลมไปกับ เนี่ยจากนั้นส่วนปลายเราไม่ต้องไปยุ่งละเราเอาส่วนที่มันเป็นสัน เป็นเหลี่ยมเนี่ย บริเวณตรงเนี้ยนะครับบริเวณตรงเนี้ยออกไป นี่ครูก็จะถ้าเกิดมันเริ่มที่จะได้ละนะครับ เริ่มที่จะได้ปุ๊บเนี่ย นักเรียนก็จะได้ดินสอที่แหลมนะครับเหมาะสมกับการใช้งานละ แป๊บเดียว นะครับอันนี้ครูทำให้มันช้าหน่อยนักเรียนจะได้เห็นภาพแบบชัดเจนเพราะว่าถ้าเกิดครูมามัวเหลาอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเกิดนักเรียนยัง ไม่คล่องสักทีเนี่ย ครูเหลาเห็นไหมเป็นกล่องอย่างเงี้ยมันก็ จิไม่ทันกินเอา นะครับไม่ทันกิน นี่ก็คือเศษซากอารยธรรมของเราที่ เราเหลาไว้นะครับเนาะเอาจริงๆอย่างห้องอื่นไอ้ที่อยู่ สอนในห้องเนี่ยครูจะให้เก็บส่วนที่เป็น ผงดินสอไว้นะครับเนี่ยไอ้ผงดินสอเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ นะครับเราก็จะเก็บไว้เนาะสำหรับบทเรียนวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อน ต่อมาเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับส่งไปให้ทีหลังก็คือว่าการฝึกมือ นะครับการฝึกมือว่าเราจะเอาดินสอของเราเนี่ยเราควรจะจับดินสอในรูปแบบไหนนะครับเพราะมันมีเหตุผลเหมือนกันทำไมต้องจับดินสอใน รูปแบบต่างๆทำไมไม่จับเหมือนเขียนตามปกติเลย นะครับมันก็มีท่าทางอย่างเช่นจับดินสอให้ห่างจับดินสอแบบหงาย หรือจะจับคว่ำดินสอ นะครับเนาะก็มันมีหลายวิธีนะครับสำหรับวันนี้ก็ บทเรียนคงประมาณนี้ไม่ให้มันยาวเยินเยอะจะเกินไปนะครับเนาะแล้วก็ส่วนแบบฝึกหัดอะไรเนี่ยครูจะ ส่งลิงก์ไว้ด้านทางด้านล่างนะครับเนาะอันนี้ฝนตกด้วย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมถ้าเกิดมันผิดพลาดประมาณใดคลิปคือครูลืมเอาไมค์มาด้วยนะครับลืมเอาไมค์ลืมอะไรมา หลายๆอย่าง เนาะเดี๋ยวจะปรับปรุงให้มันดีนะครับ เนาะอย่าลืมฝึกเหลาดินสอนะครับ สุดท้าย ห้ามทำดินสอตกเด็ดขาด สำหรับวันจันทร์ที่ต้องเจอกันโอเคครูเกือบลืมไปเลย สำหรับคนที่ คาบวันจันทร์ที่เราต้องเจอกันเนี่ยนะครับคาบถัดไปเจอกันเราจะดินสอที่เราเหลาเสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงดีนะครับให้นักเรียน อาจจะใส่กล่องอย่างของครูก็ได้นะครับถ้าไม่มีนักเรียนก็เราซื้อแท่งเดียวอ่ะเราไม่ใช้อะไรมากนะครับเนาะเราก็แค่เอา กระดาษ A4 ธรรมดานี่แหละลูกม้วนไปเศษกระดาษธรรมดาเลย ม้วนม้วนม้วน นะครับ ม้วนแล้วก็หาหนังยางนะครับรัดตรงเนี้ยไม่ให้ไส้เนี่ยถ้าเกิดกระดาษเห็นมันอย่างเงี้ยมันม้วนเข้าหากันปุ๊บมันก็จะแข็งนะครับแข็งมากมันก็ ช่วยเซฟปลายปากกาได้นะครับไอ้ปลายดินสอของเราได้แล้วก็ดินสอของเราก็จะไม่หักอุตส่าห์เหลามาทีไปโรงเรียนหักหมดเงี้ยก็เสียดายเวลาและแย่เลย นะครับเนาะแล้วก็ ห้ามหักห้ามหล่นนะครับถ้าเกิดหล่นนะนี่ถ้าเกิดซื้อใหม่จะง่ายกว่าเหลาใหม่อีกนะครับเนาะห้ามหล่นเด็ดขาด นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนักเรียนมากนะครับผม